2อีเวนต์ ตอนนี้ก็ไปถึงนู่นแล้วไปถึง Universe ครั้งที่74แล้ว ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนครั้งที่74ก็ออกแบบเวทีเสร็จแล้ว มา5 4 3 2 1ไป ดึงดึงดึงเฮ้ยทุกคน หัวหินบ้านอาร์ตี้ไปนอนที่บ้านอาร์ตี้น่ะทั้งหมดเลย เร็วเร็ว spoil เวทีได้ไหมไม่ได้ครับจนกว่าจะก่อสร้างนะจ๊ะ เดี๋ยวคนคิดเยอะอีกไปเร็วๆกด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  ขวดละ60อ่ะ5ชุดสุดท้าย เร็ว ไม่เอาบันไดแล้วเหรอโอเคโอเคเอาลิฟต์แทนบันไดเลื่อนนะไหม เอาบันไดเลื่อนไหม MU มีซาวปังปังเอายังไงอะปังแบบไหน เอาสระน้ำกลางเวที ได้ ซื้อบัตรด้วยนะคนที่อยากได้สระน้ำอะบัตรแพงๆด้วย บอสมง MUT สีอะไรวิไม่บอกทำต่างประเทศ สาวน้อยนวลเรือกับเรือด่วนสายบ้านแพนบัตร VIP กี่บาท ไม่ถึงงานไหนแล้วโอ้มันหลายงานเหลือเกินอะ เร็ว พิธีกรภาคสนามด้วยได้เลยทำไมอะชอบพิธีกรภาคสนามเหรอ พี่ณวัฒน์มีเสื้อซีเรียนกี่ตัวเอาพูดจริงๆนะโคตรเยอะเลย อันนี้ก็ มีแบบลายอย่างเงี้ยก็มีทั้งขาวทั้งดำอะไรเงี้ย แล้วก็น้องๆชอบซื้อซีลีนให้อีก นางงามในสังกัดดาราในสังกัดก็ชอบซื้อซีลีนให้ เพื่อนฝูงให้ของขวัญก็ซื้อซีลีนอีก สปอนเซอร์ ที่มาสนับสนุนการประกวด จ่ายเงินทีละ30 ล้านเจอหน้ากันทุกเทศกาลก็เอาซีลีนมาให้อีก ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อนะคุณ มีรองเท้าซีลีนเยอะมากแต่อวดรวยเข้าไปอีก จะอวดรวยได้ไงวะในเมื่อไม่ได้ซื้อ เขาให้ ไปเร็ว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 ไปกดตะกร้า อัปเดตพี่นะอัปเดตไปแล้วครับมาช้าไปหน่อยนะ มุงช้าไปนิดนึงนะไม่ค่อยรู้แล้วเขาเก็บศพไปแล้ว ปอติ๊กตึงเก็บไปหมดแล้วไม่ทันแล้ว เร็วๆไม่ต้องไว้170 บาท มาวงมาไว้อะไรโมตหน้าดำค่ำเครียดใครต้องการหน้าหายดำหน้าหายฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหายแบบผื่นเพลินอะไรใดๆทั้งสิ้นสิวเสือแผลหลุมสิวไปกด เร็วๆเซรั่มทองคำของแท้จากสวิตตัวเดียวเท่านั้นที่เอาอยู่ เร็วๆเร็ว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  เชื่อได้ไหมบอส พี่นาเชื่อได้ไหมบอสน่ากลัวอยู่ทุกคนครับ ผมขอดูแค่หลักฐาน แล้วผมก็ไม่ขอได้ยุ่งเกี่ยวด้วยไม่ว่าใครก็ตาม แต่ว่าถ้าเป็นหลักฐานหรือถ้ามีแชทมีพิมพ์กันมาแล้วด่าผมแล้วอยู่ใน message อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในไลน์อย่างเงี้ยเอากล้าให้ผมอ่านผมอ่าน อ่านให้รู้ก็แค่นั้นเอง ตื่นเต้นไหมไม่ได้ตื่นเต้น ทำอะไรไหมไม่ทำ นะฮะเพราะมันก็ไม่ เพราะว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยก็ไม่ต้องตื่นเต้น เท่านั้นเองทุกคนไปกดตะกร้าก่อน ใครจะคุยกับผมใครจะบอกผมใครจะพูดอะไรผมฟังได้หมดแหละแต่อย่าลืมว่า1คุณพูดแล้วคุณต้องรับผิดชอบ2คุณต้องมีเอกสารประกอบการพูด แล้วคุณต้องมีหลักฐานพอสมควร ประกอบการพูด พูดไปเรื่อยๆพูดไปเปื่อยๆพูดไปป๊อแบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะบ้าบ้าบอๆวันวันหนึ่งไม่เอา กดไม่ทัน170ทำไมล่ะคุณกด2ชุดก็ได้170แล้ว กดไป2ชุดอ้าวกด ทุกคนไปตะกร้า1ไปกดใครอยากได้170สั่ง2ชุด เธอสั่ง2ชุดเธอก็ได้170แล้ว สั่งแล้วค่าใช้ดีจริงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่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 ดูเป็นตัวอย่าง ตั้งแต่ทำเซรั่ม สั่งเซรั่มทองคำแท้คาเวียร์แท้ B3 แท้จากสวิตเข้ามาให้ทุกคนเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ระดับ VIP เจ้าของธุรกิจระดับหมื่นล้านพันล้านจนถึงเจ้าพนักงานจนถึงนายธนาคารจนถึงคนทำงานบริษัทจนถึงคนขายของริมถนนขายยำตำอะไรใดๆในโลกใบนี้ปัง ปังที่สุด ปังที่สุดบอกเลย ยิ่งคนตากแดดเร็วๆ ปังมากอะไรวีนายอด2 ล้านแตกก็เหรอ สั่งยังไม่ได้เลยครับเลือกวีนาเพิ่งไลฟ์ไม่ใช่เหรอ ทุกคนเร็วๆเร็ว เร็วเร็วเร็วสดไหมเนี่ยสดสิครับ ของผมไม่เคยแบบ อะไรนะรีรันอ่ะไม่เคย โอ้ไม่เคยรีรันเลยเนี่ย ยังครับวีนาเพิ่งจะแสนแล้วใครบอกครบ2 ล้านเดี๋ยวเถอะ โฆษณาเกินจริงเดี๋ยวสคบจับนะ ทุกคนไปเร็วๆเร็วๆอันเนี้ยไปเร็วๆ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  ไปเร็วๆเอาไป5ชุด833ใครที่มีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าไม่ตึงปัญหาหน้าดำหน้าคล้ำหน้าหมองผิวหน้าหยาบกร้านจบสักทีด้วยของแท้จากสวิตโดยคุณณวัฒน์จัดจำหน่ายโดยมิสแกรนด์ไม่มีภาษาจีนสักตัวถ้ามีภาษาจีนซ่อนอยู่ตรงไหนสักตัวคือของปลอม 1,000,000% นะทุกคนนะ ได้ไปนะครับแช่ตู้เย็นเก็บไว้ถ้าแช่ตู้เย็นแล้วใช้ด้วยก็จะเสริมประสิทธิภาพของคาเวียร์มากขึ้นแต่ถ้าไม่มีแช่ตู้เย็นขี้เกียจแช่หรือไม่อยากแช่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องแช่ก็ได้แต่อย่าตากแดดเท่านั้นเอง ทุกคนมาปักหมุดครั้งสุดท้ายมา สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนใช้ดีจริงเห็นไหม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  ขอบคุณที่รีวิวนะคุณพิชยพงศ์ เขตการ เร็วทุกคน เร็วทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน เร็ว หมดไปแล้ว3ขวดเห็นไหม ขอบคุณมากคุณ พิชยพงศ์ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะใช้ได้หมดเลย LGBTQ ใช้ได้ตั้งแต่วัยรุ่นต้นๆเลย12 13ใช้ได้เลยครับของสวิตเซอร์แลนด์ มันปลอดภัยที่สุด ทุกคนสวิตนี่เขาไม่ได้ทำสินค้าหลอยถ้วยกันง่ายๆ นะฮะ สินค้าจีนก็เข้าไปขายจากสวิตไม่ได้ยากมากทุกคนไปกดตอนนี้ คนที่ใช้แล้วเห็นผลทันทีคือคนที่หน้ามีปัญหาแล้ว ฝ้ากระจุดด่างดำมีรอยผื่นรอยแผล นะฮะรอยดำรอยแดง ทาแล้วเห็นผลเลยอ่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุ30 40 50นี่เห็นชัด เซรั่ม180เองใช้ถูกต้องได้2ขวดนะได้3ขวดนะจ๊ะขวดใหญ่ด้วยเนี่ยใครไม่รู้เนี่ยเห็นไหม180คือ3ขวดนะแล้วส่งฟรีด้วยไป จ่ายแค่180ได้3ขวดไซส์ใหญ่สุด105โอ้โห15กรัม กดแล้ว2ชุดโอ้ยน่ารักที่สุด คุณ กิตมาดาวอะไรเนี่ย สมะ วิมล เร็วทุกคน จะหมดเวลาแล้วรีบสั่ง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  เหลือขวดละ60 บาทนาทีสุดท้าย874แล้วเร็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 วนาทีทองของคุณ นาทีทองของคุณเร็ว ผมถูกย้ายครับรปภ.มิสแกรนด์ฮะ ย้ายไปไหน ย้ายไปไหนย้ายไปไหน ย้ายไปไหนคุณมะหลง ย้ายไปไหนครับ ย้ายไปไหน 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 ในบริษัทย้ายพรุ่งนี้ครับย้ายไปไหนอะ ย้ายไปไหน หมายถึงว่าบริษัทให้ไปประจำที่อื่นหรือยังไง อันนี้ยามบริษัทผมเนี่ย <laughs> ย้ายไปไหนหมายถึงยังไงไม่เข้าใจ เดี๋ยวบอกเอ้าเดี๋ยวบอกคืออะไรพรุ่งนี้อยู่ไหม พรุ่งนี้ยังมาทำไหม จำไม่ได้ครับเพราะยามจากบริษัทอื่นเราจ้างบริษัทยาม พรุ่งนี้ไม่อยู่ อ้าวแล้วมาอีกไหม วันนี้ยังเจออยู่เลยวันนี้ยังช่วยกันเลี้ยงหมาอยู่เลย ที่ออฟฟิศผมจะมีหมาข้างๆอ่ะ2 ตัวชอบมาแล้วผมก็ชอบเอามาเลี้ยงตรงช่องระหว่างตึกแล้วพรุ่งนี้มาไหม แล้วพรุ่งนี้มาไหม ผมอยากอยู่แต่บริษัทย้าย หมายความว่าทั้งบริษัทเขาย้ายไปเลยหรือบริษัทเขาย้ายคุณไปอยู่ที่อื่น ไหนพูดให้ฟังสิ พูดมาเลย ทุกคนไปกดตะกร้าก่อน พูดมาพูดมา อะไรวะเดี๋ยวอ่านไม่ทัน ย้ายผมคนเดียวครับย้ายไปไหนอะ ย้ายไปไหนพิมพ์บอกก่อน พิมพ์มาพิมพ์มาไม่ต้องไปกลัวพิมพ์มา อ๋อ60 บาท ขวดละ60 บาท3 ขวดละ ได้บริษัทไม่ได้บอกครับได้บริษัท ข้างหลังของเล่นใครของผมฮะบริษัทไม่ได้บอกแต่ก็สั่งให้ย้าย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไปบอกบริษัทให้เลย แล้ว น้อง โอ้น้องนี่เก่งนะยังเล่น TikTok แล้วน้องพักอยู่ที่ไหนที่พักอยู่ที่ไหน ที่พักอยู่ที่ไหน ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วเร็วไปกดตะกร้าที่พักอยู่ที่ไหนน้องอะที่พักอยู่ที่ไหน ไปกดตะกร้าก่อนเร็วๆขวดละ60 บาท3 ขวด180หน้าแก้หน้าดำหน้าหมองหน้าคล้ำ หน้าเหี่ยว ไหนอะ หายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรผมไม่นั่นเบอร์ผมไม่นั่นหน้าโปรไฟล์ไว้ละ เอายังอยู่ไหม ก็วันนี้ยังเห็นเดินอยู่หน้าบริษัทเลย ไหนวะไปไหนแล้ว ฮัลโหลอ๋อเนี่ยเอายังไม่ใช่ เอาไปไหนไหม ยังอยู่ไหม เอา ยังไงวะ ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน เราจบทุกปัญหา ยังอยู่ไหมคุณยาม คุณยามยังอยู่ไหม น่ารัก ยิ้มทั้งวัน เขาคงกลัว กลัวทำไมวะ ยังอยู่ครับนี่ไงมาหลง พักอยู่แถวไหน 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 เราพักอยู่แถวไหน เราพักอยู่แถวไหน เชิญขึ้นไหลโอ้ยเธอมันจะโหดไปเปล่า ไปกดตะกร้าก่อนมาหลงพักอยู่แถวไหน เราต้องดูถามเขาก่อนเขาอยู่ไกลเปล่า เพราะเราก็เจอเขา ประจำ ตอนเรารถไปจอด แล้วก็เดินเข้าบริษัทก็สวัสดีครับ สวัสดีครับบอส ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็ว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 เซรั่มเหลือ60 บาทใครไม่ซื้อตอนนี้แย่ละ มาหลงเอ้ยอยู่ไหนเนี่ย จะถามว่าพักอยู่แถวไหน ถ้าอยู่ใกล้บริษัท อยากมาทำงานต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยกับบริษัทให้ หรือ จะลาออกแล้วมาอยู่ประจำเลยก็ได้ แต่ต้องถามก่อนว่าอยู่ที่ไหน ได้2 เซต340เก่งมาก ไม่ค่อยอีกอะไรวะอะไรวะเงียบไปหมด ไปกดตะกร้ากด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  มาแล้วบอสไหนอะ มาหลงมาหลงมาหลง <laughs> มาหลงคุยไม่ปฏิปต่อนะ อ่านไม่ตรงคำตอบ เขาบอกเขาอยากทำงานต่อค่ะอ่ะโอเค คุณมาหลงคุณมาหลงพักอยู่ไกลไหมจากบริษัท MGI พักอยู่ไกลไหม เรามียามอยู่2 คนไง ไกลไหม มาหลง ไกลไหมมาหลง5 กิโลครับอ่ะก็ไม่ไกล อ่ะอยากอยู่ต่อใช่ไหม บอสถามไม่ตรงคำตอบ <laughs> อยากอยู่ต่อใช่ไหม โอเค อ่ะอยากอยู่ต่อครับอ่ะ ให้คุยกับบริษัทให้ไหม โอเคเดี๋ยวสั่ง HR คุยให้เลย เขาอยากอยู่ไง อ่ะครับผมเดี๋ยวสั่งให้ HR คุยให้นะ เดี๋ยวลงไลน์แล้วสั่งให้เลยพรุ่งนี้ก็วนมาก่อนสิวนมาบอกบริษัทเขาว่า บอสให้แวะมาก่อน ขอบคุณครับ บอกบริษัทว่าบอสให้แวะมาก่อนบอสจะให้ของบอกเขาอย่างนี้ บอกเขาไปอย่างนี้ก่อนโอเค นั่นแหละมาเดี๋ยวผมบอกเขาเองว่าให้อยู่ที่นี่ก่อน พรุ่งนี้แวะมาก่อนนะ พรุ่งนี้ยังไม่ต้องไปทำที่ใหม่บอกแวะมาก่อนบอกว่า บอสสั่งให้แวะมา บอสสั่งให้แวะมาโอเคไหม แต่เดี๋ยวจะรีบโทรไปบอก HR เพราะว่าบริษัทยามเราจ้างบริษัทยามทั่วๆไปข้างนอกอ่ะบริษัทยามข้างนอกแพงนะครับผมขอบคุณตามนั้นบริษัทยามข้างนอกแพงนะ เพราะว่ายามส่วนมากเขาจะจ้างจากข้างนอกไงเขาจะมีเป็นกะ แต่มันก็จะวนกับคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากอยู่ประจำแกรนครับได้ อยากอยู่ก็มาคุยพรุ่งนี้เดินมาคุย พรุ่งนี้มาหาหน่อย ไปอุดหนุนวีนามา3,000เข้ามาหาบอสอยากอยู่ด้วยนี่ถ้าไม่เข้ามาผมก็ไม่รู้นะเนี่ยผมไม่เคยรู้อะไรหรอกในบริษัทอะ ใครจะรู้ว่าใครจะออกใครจะเข้าเพราะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้รับพนักงานด้วยตัวเองถ้าเป็นพนักงานนะแต่ยิ่งเป็น พี่รปภ.ด้วยแล้วไม่ต้องห่วงเลยมันจะเป็นเอาท์ซอร์ส เราจ้างบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่ง เขาจะจัดการให้หมดทุกอย่าง เรื่องความปลอดภัย เรื่องยาม24ชั่วโมงประตูข้างประตูอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรามีสินค้าเยอะแล้วเราก็มีแพ็คสินค้าด้วย เราก็มีเซรั่มทองคำ พอบอกเรามีเซรั่มทองคำแท้จากสวิตขโมยมันก็ไม่เงี้ยหูฟังไงหูยทองคำทองคำ ต้องบอก ขโมยทั้งหลายแหล่ด้วยนะมิจฉาชีพว่าเซรั่มทองคำเนี่ยไม่ต้องขโมยหรอก60 บาทเองแล้วก็อย่าฟังแต่แค่ทองคำแล้วอยากมาเอาไม่ใช่ เอาไปขายไม่ได้มันไม่ใช่ทองจริงๆไม่ต้องมาปล้นมันเป็นเพียงเซรั่มทองคำมาจากสวิตนะ เร็วๆไปกดตะกร้าโจรคนไหนที่ป้องกันหน้าด่าหน้าดำหน้าหมองหน้าค้ำหน้าเหี่ยวกดเลยแล้วทา ให้เรียบร้อยก่อนออกปล้นเร็ว เร็ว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  พอบอกว่าจำหน่ายเซรั่มทองคำแท้ จากสวิต โอ้โห ยามหน้าโกดังเซรั่ม ที่ออฟฟิศนี่ตึงกำลังน่าดูเลย กลัวขโมยปล้นทอง บอกเขาไม่ใช่มันเป็นทองเซรั่ม คุณจะเอาไปทำไมมันเอาไปหน้าก็ใส นะฮะผิวก็ตึง ได้แค่นั้น ไม่ได้เงิน เร็ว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 กดตะกร้าเอา3ชุดสุดท้ายปะ3ชุดสุดท้าย 3ชุดสุดท้ายพรุ่งนี้อย่าลืมแวะมานะคุณยาม ผมชอบเรียกเขา ว่า ไปเรียกหมามาหน่อยหมาชื่อโอเลี้ยง กับชานม หมาคนอื่นเขาแต่ผมเอามาเลี้ยง หมาแถวนั้นแหละผมเอามาเลี้ยง ตอนนี้หมา2ตัวนี้ไม่อยากไปไหนเลยอยากจะอยู่กันในออฟฟิศ ตอนนี้ผมหลอกเข้ามาในออฟฟิศแล้ว นะฮะ มานอนอยู่ตลอดแล้วก็ เอาขนมให้กินล่าสุดก็เอาผลิตภัณฑ์ใหม่ของเชอเอมเอามาให้ test หัวกุ้งกรอบสารพัดรสชาติผมก็ลองเอาให้ชานมกับ โอเลี้ยงกินโอ้โหอร่อย กินใหญ่เลยจุ๊บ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 กินใหญ่เลยอ่ะ มาวัดเทพลีลาค่ะไม่ใช่ อยู่ในซอยนั้นแหละ ใน ย่านออฟฟิศผมมีแต่แบบบริษัทที่ทำบันเทิงไง ฟีนเบคก็อยู่เลยบ้านผมออฟฟิศผมไปนิดนึงเดินไปถึง เดินไปมาหาสู่กันได้ ทุกคนไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว5 4 3 2 1กรดตะกร้า กรดตะกร้า5 4 3 2 1นะครับ มา3ชุดสุดท้ายจะลงแล้ว ทุกคนเร็ว เร็วเร็วเร็ว3ชุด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 เอาไปเลยทุกคน3ชุด แอดมินอยู่ไหมแอดมินยังอยู่ไหมเนี่ยแอดมินยังอยู่ไหม อิงฟ้าไปเที่ยวกับใครบ้างอุ้ย เราไม่ใช่เป็นตำรวจนะเราจะไปรู้อะไรกันนักหนาไม่ต้องรู้หรอกเธอ เที่ยวกับใครก็ปล่อยๆเขาไปบ้าง ทำหลายอย่างเล่าเรื่องขายของ รับร้องเรียนชีวิตก็วนๆอยู่อย่างนี้แหละจ้ะ ทุกคนเร็วๆไป แต่สิ่งที่ทำประจำก็คือทำให้คนหน้าดำเป็นหน้าขาวหน้าสว่าง นะฮะหน้าเหี่ยวนะฮะเป็นหน้าตึงนั่นก็คือเซรั่มทองคำแท้จากสวิส เซรั่มทองคำแท้จากสวิตเซอร์แลนด์ ใส่คาเวียร์จากสวิตและใส่V3จากสวิต ไม่ตึงไม่ขาวไม่รู้จะทำยังไงแล้วใส่ขนาดนี้แล้ว60 บาทต่อ1ขวดเร็ว เร็ว3ขวด